มาแตะ
ฮะ
ว้าผู้ห้องมันก็ยังมาพิเศษ ออกไล่ออกมา
ปัด
หัวติ
หัวปลาโคตรพี่น้อง มาพอกัน EP 2นะพี่น้อง หาปลา ลงทุนกันหลายมื้อนี้ ลงทุนหลายหลายล้านหลายพันบาทละ ช่วงนี้ก็ราคามันราคาน้ำมันแพง มื้อนี้ว่าสิบ่ลงแน่มื้อนี้ เจ็บเมื่อวานนี้ อ้าวมีแต่น้ำก้อน
โอ้ มันเย็นเลยนะพอมันเน่าแล้ว
เมื่อวานนี้ปลาดุกปัก พอผิดปลาดุก ปักเต็มๆเลยวานนี้
เดี๋ยวตัวนี้
จนเศร้าหาปลา
โอ้โดนนะ
ตัวนี้กำลังสิแห้ง โอ้ขึ้นมาแล้ว กดไหม บกล้าเล่นให้ไรย่านเจ็บคือเมื่อวานนี้
นี่
โอ้
คือหางแดง
กดไหมนี่ พาตะเบิ้งบานนี่
แล้วไม่ได้มาให้กู
แล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว
ไอ้ยะทางโค้งอ่าน น่านไปบ่เป็นเป็นทางโค้ง ป่าไปประมาณกันมาได้ฮะ
<coughs>
ไปใหญ่เป็นงู
เอามัน
ข้าวมันติเนี่ยโมเมนปลานองติ
คือเสียหอมรวมมา
บ่ได้ลืมแหละมือเอาก็ได้
แป๊บซี่แหละ
นี่
วานลวานแล้ววาน
หอมรวมคือหลาย
บ่เห็น วานนี่มันปนหลายโพด
ฮะ
วานนี่ปนหลายโพดเขาก็โอ้จักแรงจะ
ถ้าผู้ชมได้
มันผู้ชมมันก็มามันอยากผู้ชมมา
โอ้มันยังเข้าอยู่
บ่เรื่องไอ้ป้า แรงนั่นมัน
น่ะปลาเคิงตัวแดงน่ะ
นี่ก็ได้เพียงแน่น
มีลูกปลาเคิงได้เนี่ย
อยากเอาบกเงียง
ฮะ
อยากเอาบนมา
มันมาฮอตอย่างแล้วนี่น่ะ
ฮอดสวรรค์
อย่ามาบ้านพี่
เออ
อุ้ยไม่ใช่แล้วแต่นี้
คู่เลยเนาะ
คู่มันเนาะ คนละเอา
ใหญ่กับใหญ่
เต็งมาแล้วไหม ฮะ
วางอยู่นอกมันก็ยังล่างเอก ไล่ออกมา
ปัด
หัวติ
หัวปลากดพี่น้อง
ได้คู่กับบัดนี้เนาะ
เอาเก็บมาไหม พี่แป๊บมาครับพี่แป๊บ คอยย่างเด้อ ปลาหัวปลากด นี่นี่
มีอัน
นี่
พระลงเนาะ
แฮก
นะ
พ่อบอก
มันต้องย่างไปแล้ว
มาได้ตัวนั้นได้ฮะจับมือ
อู้มาตัวเนี้ย เนี่ยตัวนั้นอู้มา
ถูกนะมาทาน้ำ
โอ้ปานนั้นมาบ่ลงเนาะ
ไอ้เอาลง
โอ้อดบ่ได้
มึงแน่แขก
ป่าเลี้ยงเด้อหันเด้อ
อย่าลงเลย
พี่
มัน
เอาเก็บเอาแต่ป่าใหญ่แล้วเมื่อแล้วก่อนป่านี้
อย่าปากดังหลายเด้อ มันโคตรว่าเนี่ยมันหลาย
ว่างนี้มา
บุยไปใช่วะ
ไปบรรณาปะคา
มา
ไปที่นี่มันแล้ววะ
มาไม่แพ้
บักแป๊วก็ยืนมาวันละมันเนี่ย
ท่านโอ้ยท่านเคยดอกเอาไปดอก
โอ้ยโอ้ยอยากยอมเลยตัวมีอ่ะ
เงียงดิ
ปากเนี่ย แค่ทำลงมา โอ้ยมันอยู่ได้ปะแค่ก็ได้ ท้าทาย
กินเบิดเดี๋ยวเอาลงเนาะแข้งเนาะ แต่มือดูน้องจองชี้หามือที่หลังกูเนาะ
บ่ได้จังเอาลง
อยากเด้ว่าได้หาเขาว่าเขา
ให้ได้ไหม
โอ้ยเมื่ออาบน้ำก่อนแล้วเมื่ออาบน้ำก่อนแล้วเมื่ออาบแล้ว
แจ้งดิ
เมื่อแจ้ง
มีคนมานอนเมื่อคืนนี้มาบ่ จัดเลย
น้ำไหลมาระวังโคนะ
ข้อได้แล้วนี่
เอ้า เนี่ยอันนั่นพึ่งนี่จ้ะ
สอง
บ่ดูบ่เบิ่งเดี๋ยวนี้ คืนนี่เลย
หลายตัวติ
โบ
ปลาพี่อ้อย
เหม็นตัวจริงๆจะบอก
หมูนี่ก็หลายตัวตัวได้บางอย่าง มันจับไว้นี่
เป็นหลุมเพื่อนที่นี่ หมดผักไข่ อุ้ยคืองูโมเมนต์เนาะ
ปลารถ
เออ
เพียงบุยๆนะ
ปลาแล้วเนี่ย
ปลาลาดวะ
ปลาดุก
โอ้เจ็บเดียวก็เจ็บไปเปิดสิ่งเองนี่
โอ้ยเดี๋ยวจะกล้าจับมือเป้า สวิงนะ วิชัยสวิงนะ
ดีโมได้นี่เอาเจ๊ ฮะ เชียงไว้เชียงไว้เอาจริงๆได้นะ เจ วีซี
มานับเพิ่มแต้มคุมนี้
ที่ดีป่ะจ๊ะ
หนึ่ง
มา ABC
เป็นถ้ำนี่สกอย บุกนี้นะ
น่าลงไปเลย
จับตัวหนึ่งยัดต่ำตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้
ยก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 
จำนี้ที่เลือก
ยิงมาพี่
โอเคปลาบอสนะ
มันเต้นออกจากคู่แม่นหักแล้ว
น้ำไหล
เดี๋ยวเป่งออกมา
น้ำมันโบ้จับ ปลาบุเชฟด้วยนี่ เบ้
ก้อนนึงเป็นไงก็
บุเชฟ
ตีแต่บุญใหญ่อยู่จัก
อย่าไม่แต่คือเกิดนี้เอาตัก
ดีใช้มูได้ไหนแปะ
โอ้ย
ไปเลยค่ะตะเกิด
มาโยมมา
บกเข้าเนาะสวิงเนาะ
ตายสบาย
คู่แล้วซ้อนเลย มันรู้จักไป
ตักใส่ตักใส่ลูก
ไปเช้าเอาปลาเอาอีกแล้ว
ได้ลายได้ก็
หมดทันนะ
ขึ้น
กินไปเยอะ
ขึ้นจะกลัวมาดิ
ใส่ถุงเชือกไว้
งานรุ่ง
เอ้า หักแล้วหักแล้ว
นั่นนั่นโอ้แล้วกัน ปลาเข่งที่ไหน
หักเลยไหน
วิ่งนี่ก็ประมาณเลย ตูมด้วยมีตัวมันที่ตัวสวิง
โอ้หักไปวังทวิตผู้
ถือไว้ถือไว้
ตัวมัน โย่ซ้อน
ช้อนนะไม่ใช่
เข่งว่ะ
นั่นนี่
<laughs> ค่อยบ่มักตื่นเก่ง
ไปเดี๋ยวนี้
มาทีวีงอนนะ
ตักไปไว้เนี่ย
ปลาลุด
โอ้ยนี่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 
ปลาบูจับ
ตื่นได้
พักไปดิ
ก็เดี๋ยวปลาดุกใช่หรอ
นะ จับมันแล้วนะ
ไปกมไปกม
พ่อครัว
งมก็ว่างมนี่งม
กมสิ
น่าจับไหมบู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 ไง
ลายปลาลายปลา
โอ้ ปลาขาวที่ตัวนี้ เดี๋ยวระวังมือ ระวังมือเจ้าหา บ่ได้เลือกอ่ะ
เอ้ยปลาบ่ได้หักหยังหักหยังก็ได้
บ่ฮักเอียงเลยปลาดุก
มีแต่ปลา
บ่ได้บ่ได้คำบ่ทอกลงเลยนี่ฮะบ่ได้
บ่เอาออกเบิ่งดูเอาลงเอาลงเบิ่งดู มันหมดเลยละว่าตัวเก็บหั่นมาลงนี่หักเหี่ยงปลากดก่อนญาตินะ
เอามา ปลาดุกเราเก็บคืนไปทง
เก็บเข้าโลดตัวอื่นน่ะ
ปลาดุกเราเก็บคืนไปถัง
อ่ะ หักเหี่ยง
ง่ายบ่บ่นั้น
น่ะอยู่นี่ก็มี ทั้ง
ไป
ทั้งเขียว
ไปไปไปน้อย
หักแล้วหักแล้ว ยัง
ครับกระเจรถตัว
หักแล้วหักแล้ว
แป๊บมุกี้นั่นได้หรือไงเอาเกยแล้วปอกบ่ไปซื้อน้ำแข็ง
เออคือมันไม่ได้